แต่ตือก็อยากจะทำให้มันดูเป็นแบบว่าเป็น street หน่อยนึงคือคนเขาจะได้เข้าถึง
เคยแต่อยู่เบื้องหลังนะคะนั่งมองงานอีเวนต์ของตัวเอง run ไปค่ะ แต่ครั้งนี้ตือสมบัษรหรือว่าป้าตือนะคะออร์แกไนเซอร์มือทองต้องมาสวมบทแขกรับเชิญค่ะ แถมยังมาในนามดีไซเนอร์ ผู้ออกแบบเสื้อผ้าคอลเลกชันพิเศษ ในงานฝ้ายทอใจค่ะ ส่งเสริมการใช้ผ้าไทย ซึ่งจะมีโชว์ในวันที่ 7-13 สิงหาคมนะคะ ที่สถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทย หรือว่าศักดิ์สิทธิ์ค่ะอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สมมงนักจัดงานแถวหน้านะคะ เพราะเมื่อมาจับเรื่องเสื้อผ้าก็ทำเก๋ทำไวแล้วค่ะ ป้าตือบอกว่าใช้เวลา 5 นาที ความคิดก็หลั่งไหลค่ะ ตั้งโจทย์ในใจว่าต้องเป็นเรื่องราวดีๆ เห็นจากการใช้สีตัวอย่างงานผ้า พิมพ์ลายสีฟ้าปาดทับสีดำ เปรียบกับการนำด้านสว่างลบความมืด และตัวชุดเน้นว่าต้องเป็นแนว street มีฟังก์ชันนะคะ ใส่ได้จริงแบบไม่ทิ้งลายสาย organize ค่ะ
ปกติจะเป็นคนจัดงานใช่ไหมคะจัดงานโชว์แล้วก็ทำ ออกแบบอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับ ไลฟ์สไตล์อย่างเช่นแบบว่าทำแบบว่าอะไรที่มันเป็น living มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือตือก็ไปทำกับ หลายๆที่นะคะแต่ว่าเสื้อผ้าก็ เพิ่งมาช่วยงานนี้อะค่ะคือทำยังไงก็ตามที่ให้มีประโยชน์ใช้สอยมากที่สุดแล้วก็มีฟังก์ชันแล้วก็ทำให้สวมใส่ได้จริงเหมือนกันเหมือนจัดอีเวนต์ก็คือทำให้คนเข้าใจง่ายที่สุดแล้วก็ทำอะไรที่ให้คนแบบว่าได้เห็นว่าเราคิดอะไรอยู่แล้วก็แบบไม่ต้องซับซ้อน
ประสบการณ์ยาวนานค่ะ จนเป็นผู้จัดอีเวนต์เบอร์ต้นๆนะคะ แม้ยุคนี้มีผู้เล่นหน้าใหม่ในสนามเยอะก็จริง แต่มองไปก็เห็นลูกศิษย์กันเต็มวงการแล้วค่ะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นทั้งครู และทำหลักสูตรในมหาวิทยาลัยมาร่วม 30 ปีป้าตือไม่มองเป็นคู่แข่งค่ะ แต่เห็นเป็นเรื่องดีที่ความคึกคักจะช่วยยกระดับวงการค่ะ
นักศึกษาที่เรียนจบไปก็เป็นลูกศิษย์ตือเป็นอะไรอย่างเงี้ยตือก็ว่าดีนะคะการที่ทุกคนมาช่วยกันแบบว่ายกระดับงานอีเวนต์ให้เกิดขึ้นตือถือว่าเป็นสิ่งที่ดีคือมัน ถ้าเกิดว่างานอีเวนต์มันอยู่กับเราคนเดียวแล้วมันก็หมดไปกับเราคนเดียวมันก็คงไม่ดีเนาะเพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือเราก็คงต้องถ่ายทอดวิชาให้กับทุกคนแล้วก็ the whole business ของงานอีเวนต์มันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ป้าตือบอกค่ะว่ายุคนี้ธุรกิจอีเวนต์ต้องทำทั้ง on ground แล้วก็ออนไลน์คู่กันไปเลยนะคะ แม้รูปแบบจะแตกต่างแต่จุดหมายเดียวกันค่ะทำอย่างไรให้งานที่จัดเนี่ยเข้าถึงผู้คนให้ได้มากที่สุดค่ะ